รีวิวการปลูกต้นไม้ยูคาลิปตัสช่วงเดือนเมษายนปลูก ช่วงนั้นฝนตกพรำๆหน้าร้อนก็จริงแต่มีฝนโปรยมาตอนที่เราปลูก นี่ก็ปลูกแล้วเนี่ยประมาณไหนนี่เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา ผ่านไปห้าเดือนแล้วจ้ะ ห้าเดือนแล้วไม้ยูคาห้าเดือน ประมาณสี่ร้อยต้น นะอืม สี่ร้อยกว่าต้นแหละแต่ว่ามันกระจายอยู่ทั่วไปนอกจากนี้ก็จะมี อีก จุดหนึ่ง ตามคันนา คันนาวันยี่สิบต้น ตึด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  ที่มันไม่ตรงกันเนี่ยเพราะว่าคนหนึ่งปลูกข้างคนหนึ่งอีกปลูกข้างมาชนกันก็เลย อาจจะไม่ balance อ่าเพราะว่า เนาะ สองวัย ทำงานสองวัยวัยหนึ่งก็อยู่ริมทางอีกวัยหนึ่งก็อยู่อยู่ นี่แหละ เรียกว่าอิสระเสรีเหลือเกิน อ่า ตึ๊ดตึ๊ด